สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่พิกัดท่ารั้วนะครับ เผื่อว่าใครกำลังมองหาบ้านโซนนี้อยู่ วันนี้จะพามาชมบ้านหลังหนึ่งที่เพิ่งหลุดจองมานะครับ พูดแล้วก็รู้สึกเสียดายนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ ความผิดหวังสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ทางที่ดีคือเริ่มต้นกันใหม่ว่ากันใหม่นะครับ มาดูซิว่าเราจะได้อะไรจากบ้านหลังนี้บ้าง เริ่มต้นกันที่กำแพงรั้วนะฮะ สูงประมาณเมตรเจ็ดสิบทำให้อย่างดีเลยนะครับ ขยับมาตรงนี้ ประตูรั้วของเรานะฮะสูงประมาณสองเมตรนะครับ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ เราทำให้ในโรงจอดรถของเราก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะ สามารถจอดได้สองคันแบบเหลือๆครับ ตรงเพดานนะครับ ปูฝ้าทาสีอะไรให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อย แถมเรายังเก็บในส่วนของตัวรางน้ำนะครับ เอาไว้ในเสาให้ด้วย เพราะฉะนั้นจะไม่เกะกะสายตาอย่างแน่นอน สังเกตตรงพื้นสิฮะ เราเททรายล้างเอาไว้ให้ บางโครงการเนี่ยไม่มีนะครับ พื้นที่หน้าบ้านนะครับ มีสนามหญ้าเล็กๆแถมให้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะเดินรอบตัวบ้านเนี่ยได้ประมาณหนึ่ง คือด้วยความที่เนื้อที่เนี่ยแค่ห้าสิบตารางวา แต่ว่าเราไม่ลดขนาดของตัวบ้านลงเลย พื้นที่ใช้สอยเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตร ก็เลยทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูใหญ่โตเป็นพิเศษนะครับ สำหรับหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นเฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับ กับทรงหน้าจั่วรูปเลขาคณิต แล้วก็เราเลือกใช้กระจกบานใหญ่นะครับ ให้พอรับแสงได้ในช่วงเช้าเนี่ยก็ช่วยเพิ่มความสดชื่นสดใหม่ให้กับผู้อยู่อาศัยได้ครับ เดี๋ยวไปชมข้างในกันต่อครับ ห้องโถงขนาดกว้างครับ แล้วก็ฝ้าเพดานเนี่ยเรายกสูงให้นะครับ ก็จะช่วยให้ผู้อยู่อาศัยไม่รู้สึกแออัดครับ ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ ขนาด สี่คูณสี่ ประกอบไปด้วยหนึ่งห้องน้ำในตัวนะฮะตรงนี้นะครับมีห้องนอนเล็กสองห้องขนาด สามคูณสี่ ห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ ด้านในสุดก็จะเป็นห้องครัวของเราครับ อีกหนึ่งความพิเศษของบ้านโซนนี้เนี่ยผมให้เป็นเรื่องของทำเลแล้วกันนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นออยู่ในวัยทำงานนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำงานในเมืองด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่กลับบ้านมาเนี่ยเขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัว ต้องการความสงบ ต้องการหนีจากความวุ่นวายใช่ไหมครับ ดูวิวด้านหลังสิฮะ บรรยากาศบ้านๆช่วยทำให้ผ่อนคลายแล้วก็ไม่วุ่นวายเลย จริงๆพิกัดตรงนี้การเดินทางเข้าเมืองถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับวงแหวนรอบสามราคาบ้านสองล้านต้นๆถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถทักมาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่เพจของ WARMHOME นะครับ ขอบคุณมากครับ